สวัสดีครับผม เศรษฐกิจพอเพียงในรั้วบ้านเช้านี้ ผมจะให้ดูการปลูกผักสามชั้น <laughs> นะครับผมทำเล่นๆสนุกสนุกนะครับผม ผมปลูกผักในท่อนะเอาท่อมาวางกันเรียงกันสามชั้นนะชั้นที่หนึ่งก็เป็นขนาดท่อหนึ่งเมตรนะครับผมนะฮะ ชั้นที่สองนะเป็นท่อหกสิบเซนนะฮะชั้นที่สามเป็นท่อห้าสิบเซนท่อหกสิบเซนกับห้าสิบเซนเนี่ยพอมาวางแล้วมันห่างกันแค่นิ้วเดียวเอง <laughs> นะครับผมนะ นี่นี่คือ ชั้นสามชั้นบนสุดนะฮะปลูกสนุกสนุกได้อย่าเอาจริงถ้าเอาจริงเนี่ยดูจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เพราะว่ามันมีการบังแสงกันนะฮะในขณะที่แสงเข้าทางทิศตะวันออกเนี่ยทางทิศตะวันตกก็จะถูกบังแสงนะทำให้พืชสังเคราะห์อาหารได้ช้าลงนะพืชเติบโตช้าลง อันนี้ทั้งสามชั้นเนี่ยเมื่อก่อนชั้นบนผมปลูกผักกาดไว้ตอนนี้ผมรื้อผักกาดออกแล้วมาปลูกผักบุ้งนะฮะ ผักบุ้งเนี่ย ชั้นล่างเนี่ย งามมากผักบุ้งตัดได้แล้วยาวศอกกว่าๆแล้วนะฮะ ชั้นที่สองที่สามเนี่ยผมเพิ่งปลูกนะฮะจริงๆแล้วเขาจะปลูกผักต่างชนิดกันนะครับผม ผักที่สูงที่สุดอยู่ชั้นล่างผักที่สูงน้อยลงอยู่ชั้นกลางอยู่ชั้นบน นะครับผมเพื่อให้ ผักทุกชั้นได้รับแสงนะครับผม ก็ ก็ก็ปลูกสนุกสนุกได้นะครับผมถ้าเอาจริงเนี่ยปลูกชั้นเดียวพอ <laughs> วางอ่างชั้นเดียวแล้วก็ปลูกให้เต็มเลยนะมันจะได้รับแสงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม นะฮะ แต่ถ้าทำเพื่อผ่อนคลายทำเพื่อสนุกก็ก็ทำนะฮะมันก็มันก็สนุกอยู่ <laughs> นะครับผม ในภาวะ เศรษฐกิจเช่นนี้นะฮะในภาวะ <laughs> เราอยู่บ้านป้องกันโควิดกันเนี่ยนะฮะ เศรษฐกิจพอเพียงในรั้วบ้านน่าจะเป็นคำตอบนะท่านลงมือทำเลยนะฮะสิ่งที่มากับอาหารที่ได้ก็คือความสุขมันที่มันจะไหลตามมานะความสุขเนี่ยมันมีมูลค่าสูงมากนะฮะเราสุขนะฮะแม่บ้านสุขลูกสุขครอบครัวสุขครับผมนี่คือเอ่อ เอ่อ จิตวิญญาณของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือความสุขครับผมสวัสดีครับ